วันนี้ไม่แน่
วันนี้ยังไม่แน่
นี่ยากมา
เอาย้ายมาบ่อยเนาะ
ที่จะมา
เอาเลยโอเค
<laughs> เพิ่งจะมา
อ้าวพูดผิด
ส่วนมากไปหาญาติ
<laughs> อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่งั้นธุระเยอะเนาะ แรงมาก พรุ่งนี้ขอไปอันนี้นะ ค่ำ
อืม ไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไปเที่ยวไปทำบุญ
อ๋อ
การไปเที่ยวคือไปแบบบูมอ่ะคือไปเที่ยว เอออุ้ยค่ะต่อไปก็ไปกับอีบูมี่ไปเที่ยว
ใช่
เออเนาะ
ก็ได้คอนเทนต์ได้ไงแม่
อืม
เออดีเหมือนกันนะบูมคนละห้องนะ
ก็ไม่เห็นจะไปสักที
ฮะอะไรนะ
ไม่เห็นจะไปสักที
แกไม่ขับรถไงบูมแกขับรถสิ เอาเรื่องจริงนะนี่ไปเลยนะ
บูมพร้อมไปป่ะบูมไม่พร้อมกลับ
เออไปไหมล่ะ
ไปเราไม่พร้อมกลับ
บูมมันก็ขับรถแบบว่าอะไรนะมันไม่ค่อยอยากขับรถไงบูมมี่ ถูกไหมบูม
อะไร
บูมมี่มันก็ไปแบบชิลๆได้แต่มันไปหลายวันไงทานึกออกไหม
เออ
อย่างเราเนี่ยต่อไปไม่ได้บูม แต่ถ้าจะแพลนไปเที่ยวก็ไปเลยบูมมันพาไปสุขจบ
อืม
ขับรถเลยจบเอาเรื่องจริงนะบูม อร่อย อร่อยนะ ร้านอยู่ บูมแก้พิกัดร้านน่าจะเป็นของเราของพี่ แก้เป็นของเรา ร้านอยู่ตลิ่งชันค่ะร้านอยู่ตลิ่งชัน ใส่เบอร์โทรเป็นตัวร้าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดในตะกร้าได้เลยนะคะกดสินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากก็คนที่ย้อยกันเนี่ย โอ้ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ไม่ยอมนะ โอเค เออ ร้านก็ทำก็ เออไม่ยอม เนี่ยตำไทยไม่ผิด
ไอ้ใครรับโทรศัพท์แต่บอกให้ลูกค้าโอนเลยไอ้ที่โทรอะไรนะโทรมาสั่ง ไม่งั้นมาสั่งหน้าร้านเอาลูกค้า เปิดค่ะสาขามีก็เปิดปกติค่ะ อันนี้ยังไม่จ่ายนะบิลนี้ยังไม่จ่าย เนี่ยลูกค้าบางทีโทรมาสั่ง โอนตังไปจ่ายหน้าร้านอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางที โต๊ะ ไม่ได้หยุดพักเลยค่ะก็เรื่อยๆนะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าเหมือนน่าจะบ่ายแล้วอะค่ะ
อืม
เนาะ
สบายละอืม ถูกหวยไหมถูกหวยไหม ถูกหวยป่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ถูกซื้อแค่2ตัว38 39
อ๋อ อีกหน่อยก็ต้องซื้อ40
แรง
<laughs>
แรง จะขึ้นหลักสี่แล้วเหรอ เนาะ ขึ้นหลักสี่แล้วเหรอ
ไปก่อนเลยนะแม่ไปรอก่อน
อืม
เดี๋ยวตามไปตามไป
ฉันจะขึ้นหลักสี่แล้วเหรอสามหลักสามก็พอแล้วมั้ง
ไม่พอสิแม่ เราต้องหลักร้อย
หลักร้อย
โอ้ยตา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 ย
หลักเก้าก็พอหลักเก้าก็พอแล้วมั้ง เราต้องหลักร้อย
โอ้ยถ้าแข็งแรงแบบ อยู่80ก็พอแล้วมั้ง
ใช่ไหม80ก็พอแล้ว
ขนาดตอนนี้
เอาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ดูดีนะ
แค่หลักสามแค่หลักสามไปก็จะล่อเล่ล่อเล่แล้วเนี่ย
<laughs> เออจริง
น้าบูม
ไม่เป็นไรเราต้องอาศัยทานอีกนาน กว่าพี่จะเกษียณต้องไปพร้อมกันอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แม่ค้าเหนื่อยแล้ว เมื่อวานกินช้างเปล่า
ไม่กิน เมื่อวานพัก
ตามข้าวโพดยอ
อ๋อพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวกิน